วัสดีค่ะ สวัสดีจ้าน้องทอนจ้าเอ สวัสดีค่ะพี่จ้าเอเช่นกันนะคะ คุณลุงทวีไปแล้ว สวัสดีจ้าน้องอุทยาน พี่ยายลีน่าก็สวัสดีพี่อุทยานพาประจงนะคะ ทักทายสบายดีนะคะขอนแก่นฝนตกรับโซม มีคนแท็ก พี่เดี๋ยวไปเคลียร์แป๊บไปเลยค่ะพี่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวไม่เห็นค่ะ พี่สำลีก็สวัสดีพร้อมเพย์กับธนาคารค่ะ ไม่มีตังค่ะใช่ไหมคะพี่แค่ไปผูกไว้เฉยๆค่ะ ตอบกับคุณลุงทวีนะคะ ไปเลยกินตามสั่งค่ะพี่ยาเผื่อด้วยนะคะพี่ยา ถ้าพูดไม่ผิดก็ไม่ใช่น้องทอนใช่ค่ะพี่ ของเพลงโมเป็นคือพี่อลันนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะกำลังใจจากทุกท่านค่ะ เจออนสำลิดสำนานสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สำลิดสำนานนะคะ เจออนคนสวยค่ะ ขอบคุณนะคะ เจที่เขามาทักทายเนาะค่ะเด้อค่ะเด้อแสบๆเลยค่ะไพโน่มาอีกแล้วยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ของไหลของท่อนค่ะท่อนกระจำโปรไฟล์บ่ได้พี่อรพรน้องเขาว่าไปปลูกก็มีหมองปลูกเลยล่ะค่ะ พี่อุทยานพาประจงก็สวัสดีงามๆค่ะ ตอบกับพี่ยุพินนะคะ พี่ยุพินพลเสนขอบคุณนะคะ ที่เขามาทักก็พักเลยนะคะ พี่ไม่เป็นไรค่ะ พี่ยุพินก็ทักทายค่ะพ่อนอม เช่นกันค่ะพี่ยาเฮเลนาก็ตอบกลับ แล้วค่ะ พี่อรันก็สวัสดีค่ะ คุณรัตดา สวัสดีพี่รัตดานะคะ พี่อรันสิทธิโคตรค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนค่ะ แต่สวัสดีพี่สำลีสำนานนะคะ พี่ยายน่าก็พี่สมพักสวัสดีค่ะ คุณลุงทวีก็สวัสดีครับ คุณอรันครับพี่ นามสกุลผลมาจังใดเนาะน้องก็ลืม พี่ระดาของเตยใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ พี่ระดา เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมาก อันนี้ก็กำลังแรงใจให้กันเสมอเนาะค่ะเนาะ ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ ทุกคน ถอยได้ค่ะ แต่อย่าถอยไกลนะคะ ถอยตั้งหลักและก็เดินต่อครับ คุณยุพินครับทักทายพี่ยุพินนะคะ พี่ยาไปเคลียร์หรือยังคะ อันทอดเอามาแล้วค่ะพี่เอเตอร์เนาะค่ะเนาะทุกคนกะเนาะค่ะ เหมายันนี่แน่เนาะค่ะเนาะไม่เป็นไรค่ะ พี่ยุพินก็สวัสดีค่ะ จงก็ไหว้ค่ะ พี่ยาไหว้พี่ยานะคะ พี่หน่อยค่ะ สาวอุบลคนโกคือกันค่ะ แล้วก็มีหนุ่มคนหนึ่งก็อยู่ขอนแก่นเนาะค่ะ ขอบคุณทั้งสามดวงค่ะ เจออนก็สวัสดีค่ะ สวัสดีไปแล้วค่ะ วันนี้ผ่านมาใช่ไหมคะไผโน่ค่ะก็เลยเอายามองนั่นท่าแถวนี้แหละค่ะก็เลยบีบเป็นสีแดงอยู่นะคะ ทุกคนเหมือนมึนมึนมึนงงงนะคะ พี่สำลิดสำนานกำลังรับโซมพี่ว่ายินดีต้อนรับพี่ระดาเข้าสู่ของไหลนะคะ แล้วก็ยินดีรับเอาน้ำใจกำลังแรงใจจากพี่สาวด้วยค่ะ พี่ยาเฮลีน่าไปแล้วค่ะ อุ้ย อันตะเกียงค่าชิกอยู่ข้างบนนะคะ นั่งอยู่หมองเกานี่แหละค่ะสุขกายสบายใจค่ะ พี่ยุพินนะคะ สวัสดีจ้าไปแล้ว พี่สำลีก็ไปแล้วค่ะ ไปธุระค่ะ ไป ยินดีต้อนรับค่ะ พี่ยาเฮลีน่าก็ฝนตกไหมคะ ถามคุณลุงทวีเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนไปด่วนตอนเสาร์เนาะ <laughs> เช่นกันนะคะ พี่ตอบกลับพี่ระดาหรือเปล่าคะขอเซ็นน้ำหมากนิดนึง สวัสดีค่ะ คุณ <laughs> ของเตยโอเคค่ะ สวัสดีทักทายสบายดี คุณสมพักเช่นกันครับผมพ่อน้อมผู้สมตานะคะพี่ยาเฮลิน่าพี่ก็คุยคนเดียว ใช่ค่ะ พี่น้องคุยคนเดียวเขาก็จะสิหัวขวนเอาอยู่ดอก แต่บ้านท่อนก็ยังดีไกลถนนอยู่เนาะค่ะเนาะสิบ่มี อะไรนะคะ น้ำยืนตกไหมเนาะน้ำยืนตกยินดีต้อนรับพี่ระดาเข้าสู่ของไหลนะคะ แล้วก็ยินดีรับเอาน้ำใจกำลังแรงใจจากพี่สาวด้วยค่ะ พี่ยาเฮลีน่าไปแล้วค่ะพี่ยาใช่ใช่ค่ะน้อง พี่นะเราคือครีเอเตอร์ดิจิตอลใช่ไหมคะดิจิตอลเฝ้าระวังค่ะใช่ไหมคะพี่ยาระวังด้วยนะ อย่าน้ำถ่วมเนาะค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ พี่อุทยานพา อุ้ย อันตะเกียงค่าชิกอยู่ข้างบนนะคะ นั่งอยู่หมองเก่านี่แหละค่ะ ขอเซตอันน้ำหมากนิดนึงนะคะ เจออนหาดสุสาดา สวัสดีค่ะ สวัสดีได้อยู่ค่ะ แต่ท่อนกับบ่จำเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่สาวชลบุรีมาแล้วค่ะ พี่อรันก็ไปแล้วไม่ทันค่ะอรันสิทธิ์ขอบคุณนะคะ สีดวงตา สีดวงใจขอบคุณมากๆค่ะ คุยไปเรื่อยๆ อ่านทันสวัสดีค่ะ คุณอรพรสบายดีนะคะ พี่อรันสิทธิ์ไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันตลอดนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เปิดบ้านแล้วค่ะ ค่ะไปด่วนระดับน้ำอยู่ค่ะ พี่อุทยานพาประจงกำลังรับชมนะคะ พี่หน่อยมาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้อย พี่หน่อยก็สวัสดีค่ะพี่สวัสดีพี่อรพรใช่ไหมคะพี่ยุพินก็สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อรพรนะคะน้องเขียนโปรไฟล์สวยๆเข้ามาแล้วค่ะครับ คุณยุพินครับทักทายพี่ยุพินนะคะ พี่ยาไปเคลียร์หรือยังคะอันทอดเอามาแล้วค่ะ <laughs> ทักทายสบายดีค่ะ คุณสมพักพี่ยุพินนะคะ ใครน่าจะสวัสดีครับ คุณสมพักคุณลุงทวีนะคะ พี่สมพักก็อรันสิทธิโคตทักทายจากคุณอรันขอโทษนะที่เย็บผ้าเพลินค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พี่ดูดีไม่แห้งค่ะ น้องโทนสาธุขอบคุณนะคะ พี่อุทยานขอบคุณค่ะ แล้วก็มีหนุ่มคนหนึ่งค่ะอยู่ขอนแก่นใช่ไหมคะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่หน่อยค่ะ จากเมืองอุบลคือกันนะคะเด้อเมืองอุบลสองท่านนะคะ พี่สาวคนสวยจากเมืองอุบลค่ะลงใจนะคะ สวัสดีครับ น้องเฮลีนาครับ คุณลุงทวีก็ทักทายพี่ยายเฮลีน่านะคะ คุณลุงทวีก็สวัสดีครับ น้องเฮลีน่าทักทายพี่ยายเฮลีน่าเด้อสดาสวัสดีค่ะเจ ทักทายเจออนนะคะ พี่อรันสิทธิโคตรค่ะ ทอนก็เอา32นาทีกับพ่อแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะถ้าท่อนสิบ่เปิดไผมาแอบฟังท่อนเนาะค่ะท่อนกับทายแต่ในบริเวณบ้านเพิ่นนะคะ เพราะว่ากว้างมากเลยค่ะ ท่อนกับอันนี้นะคะ จะไปกินใช่ไหมคะพี่โอเคเลยค่ะยินดีด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ เจออนก็สวัสดีค่ะพี่ยา สวัสดีพี่ยาเลยนะนะคะ พี่ยาก็ทักทายค่ะเจออน พี่อุทยานกันนะคะ พี่สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ พี่สมพักลูกน้ำกำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อยอรันสิทธิโคตรโอเคค่ะ โทรไปเป็นคนแรกครับ ใช่ไหมโอเคเลยค่ะ โทรมาเลยค่ะคุณลุง สวัสดีค่ะน้องทอนสวัสดีค่ะพี่ยา สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ของไหลของทอนนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณลุงทวีก็ มาคนทยานพาประจงก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ตอบกับคุณลุงทวีนะคะ พี่ยุพินพระละแสนสวัสดีค่ะพี่ยุพินยินดีต้อนรับนะคะกำลังนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราจะไปด้วยกันนะคะทอนจะไม่ทิ้งเพื่อนอยู่ข้างหลังนะคะ จะไปด้วยกันค่ะพี่ยุพินก็สวัสดีค่ะคุณรัตดา พี่สวรรค์ก็สวัสดีค่ะ คุณสมภาคุณลุงทวีก็สวัสดีครับ คุณสวรรค์ครับพ่อน้องภูสมตากำลังรับชมพี่ยาเฮเลน่าก็ทักทายค่ะ พี่รัตดาคนสูงยินดีต้อนรับพี่รัตดาเข้าสู่ของไหลนะคะ แล้วก็ยินดีรับเอาน้ำใจกำลังแรงใจจากพี่สาวด้วยค่ะ พี่ยาเฮเลน่าไปแล้วค่ะ อะไรนะคะ น้ำยืนตกไหมเนาะน้ำยืนตกหวานครับผมทักทายพี่สวรรค์ถักแก้วนะคะ <laughs> ทอนอ่านให้ถูกแล้วครับ <laughs> เนาะพี่รันก็สวัสดีค่ะพี่อรพรคองศิลป์แล้วก็พี่สมพักนุ่งน้ำแล้วก็คุณลุงทวีขอบคุณนะคะกำลังใจจากทุกคนค่ะพี่ยาเฮเลน่าเนาะค่ะเนาะวันนั้นพี่ขี่ออกไปแต้งๆขย่างไปตกหลุมเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ พี่ไปใส่หรือยังเนาะค่ะเนาะทายพี่ยุพินทักทายพี่ยุพินนะคะ พี่อรันก็สวัสดีค่ะ คุณยุพินสบายดีสบายดีค่ะใช่ค่ะ เพื่อนเพื่อนรอบห้องค่ะ พี่ยายลีน่าก็ทักทายเพื่อนเพื่อนรอบห้องนะคะ คุณลุงทวีก็ลุงชอบการพูดพี่คิดถึงคิดถึงค่ะ พี่สาวพี่ยาก็คิดถึงนะคะ คิดถึงพี่ยุพินค่ะประเดี๋ยวจะเอพี่ยุพินก็ อะไรนะคะ จะหรือยังว่าตอนเที่ยงคิดกันหรือยังตอนเที่ยงจะทานอะไรดีคะ ยังคิดบ่ออกได้เด้อค่ะเด้อสามท่านอย่ายืนมองซื่อๆเด้อค่ะทักทายกันได้ค่ะพ่อได้หัวเราะเนาะค่ะเนาะ เจออนก็สวัสดีค่ะพ่อน้อมค่ะไปด่วนระดับน้ำอยู่ค่ะพี่อุทยานพาประจงกำลังรับชมนะคะพี่หน่อยมาแล้วค่ะสวัสดีนะคะพี่น้อยพี่หน่อยกินตามสั่งค่ะพี่ยาเผื่อด้วยนะคะพี่ยา ถ้าพูดไม่ผิดก็ไม่ใช่น้องทอนใช่ค่ะพี่ สดาสวัสดีค่ะเจ๊ทักทายเจออนนะคะพี่อรันสิทธิโคตรค่ะ ทอนค่ะเอา32นาทีกับพ่อแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะแต่ทอนสิบเปิดยอมรับว่าพี่คิด อะไรนะคะ คอนเทนต์เองจ้าใช่ไหม ทอนเอามาซ้ำใหม่ในกระถางใช่ไหมคะอันหลากเพิ่นก็ออกแล้วค่ะทอนยังไม่ได้ระปลูกเลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวค่ำเย็นๆทอน อะไรนะคะ น้ำยืนตกไหมเนาะ